โอ้โหคิดน่ากลัว ดึงเบ็ดลงน้ำอย่างเดียวเลย
<laughs> ยี่สกครับพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อลูกเอ้ยมามา ไปต่างกัน
เฮ้ยไม่มากมั้ง
น่าจะมากอยู่เป็นโลแล้ว
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้
โอ้ยนะมันต่างกันจริง
โอ้โห เย็ดโคก ใหญ่ฟ้าใหญ่ฟ้า
นี่มีถึง3อ่ะ
โอ้โหใหญ่จริงใหญ่จริงเฮ้ยวันนี้เขาเตรียมเบ็ดมาเล่นของใหญ่ไง
โอ้โหอ้วนทุกเลย
หนึ่งสอง โอ้สายใหญ่มาก โอเค ไปปล่อย ปล่อยไหวไหม <laughs> หัวทิ่มลงน้ำแล้วผมว่า ชวบลงไปเลยมันลึก มันชันทิ่มห่วงไปแล้ว โอ้ บายบาย นี่ครับพี่น้องโอ้โหตะเพียน ไหนอาจารย์เอาฝ่ามืออาจารย์วางไง เฮ้ย <laughs> ฝ่ามือดิ โอ้นี่มือคนแก่เนี่ย <laughs> โอ้โหสองมือยังปิดไม่มิดเนี่ยตะเพียน โอ้โห เฮ้ยผมว่าต้องไปเช่ากระชังเขาแล้ววะ
กระชังไม่ต้องกระชัง
ฮะ โอ้ใหญ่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  ใหญ่จริงตะเพียนนะเนี่ย
ก็ตะเพียนไงไม่ใช่ยี่สก